สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มากับพวกเราเหมือนเดิมครับทีมงานเหยาะแหยะฟิชชิ่งวันนี้เรามาหมายไหนครับอาจารย์
หมายฝายตาจุ้ยครับผม
ไอ้ตะจุ้ย
หลังหมู่บ้านนุชนาถครับ
อยู่หลังโลตัสบอวินใช่ไหม
ใช่ครับผม
คลองหลังโลตัสบอวินนะครับ เอ่อ นั้นนะคนไหนที่มาเส้นสี่แยกบอวินนะครับจะเลี้ยวขวา เลยร้านสีราชาเต้าเฮามาหน่อยหนึ่งครับ แล้วขับตรงมาประมาณห้าร้อยเมตร จะเป็นคลองอยู่ขวามือ นะครับ ใครสนใจอยากจะมาก็มาได้ครับผมตอนนี้ช่วงนี้ ปนิน นะจานเข้า
ประเด็นเข้าครับผม
ครับ เรากำลัง
นี่ครับผม
ไต่แผ่หลังทอดครับผม ไต่นี้
สี่นิ้วครับสี่นิ้ว
ส่วนคันเบ็ดที่ผมเอามาใช้ครับวันนี้ เป็นชุดเล็กเท่าที่ผมจะหาได้แล้วแหละตอนนี้ในบ้าน เป็นคันตกกุ้งครับผมนำมาอยู่ สี่คัน ชุดใหญ่ยังไม่กล้าเอาลงครับตอนนี้เพราะมันค่อนข้างที่จะแคบครับคลอง มันกะระยะเบี่ยงไม่ได้ เราเป็นยังไงครับเราไปติดตามชม ในคลิปกันเลยครับผมขอบคุณครับ
อยู่นะ ฮะ
ไม่แรงดีจังวะ
ตึกตึกตึกเลยวะ
โอ้โห
ตะเพียน
เม็ดโฟม
โอ้ย
ครับตะเพียนครับเม็ดโฟมครับโอ้โหใส่ฝ่ามือเลย
บันเทิงเลย เฮ้ยเอาแล้วแอนแอนแอนเอาเอาเอาตะเพียนได้ไงเนี่ย
โอ้ยอยู่มาตรงนี้ จานจาน
เอา
เอาดิเอาดิ
เอาจัด ฉีกปากฉีกเฮ้ยโอ้โหหมุนยังไม่เลื่อนเลยอาจารย์ ไม่ไม่มุดกันเลยอ่ะ มันไม่มุดกันเลยคันอ่ะ
อะ
วัดไม่ถนัดเลย มันเป็นยังไง
มันเป็นคันตีเหยียบปลอมไง มันเขาเรียกอะไร power lift มันสูงอะ
หมดแล้วเนี่ย
เร็ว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 
ร้องมีร้องครับ อุ้ยกัน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เล่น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 
ตกเรือเปล่าวะ
ทันแบบ ติดอะไรมาวะเนี่ย
ปลาดิ
หมุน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 ปนินปนิน สองตัวเปล่าวะน่ะ
ไม่รู้
สองตัวติดกระเดียวมันหมุนมันหมุน
บอกแล้วลอกลั่น
โอ้ยใหญ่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 ติดเงือกติดเงือก
อย่าอย่าอย่า อย่า
คันอ่อนอีกเดี๋ยวกล้องเลย เดี๋ยวกล้องเดี๋ยวกล้อง
นี่ครับผม ขึ้นมาแล้วครับผม
สวยกับสวยสวย อยู่ไหม เอาไหมไซส์นี้นี่
เอา
ไซส์นี้นะกระสือนะโอ้โห กดกันไม่หวาดไม่ไหวเลยเลย
ทันทัน เว้ย
ไปแล้วครับ กินเรื่อยๆครับกินเรื่อยๆ กันกันกัน โอ้ไม่มีตัวต่ำอาจารย์ ต้องขึ้นเลย โอ้ โชว์กล้องโชว์กล้องหน่อย ครับผม
บันเทิงครับบันเทิง
ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่
นั่นนะ
ครับตอนนี้เหยื่อผมก็ เริ่มแห้งแล้วพอตอนนี้เป็นประมาณเวลาประมาณบ่ายโมง สี่สิบนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนเหยื่อก็เปิดถังเปลี่ยนเหยื่อไปไวครับ มาเหยื่อมันก็เริ่มแห้ง นี่ครับผมมีตัวช่วยคือ น้ำลูกยอนะครับผม สูตรน้ำลูกยอนี่ก็หมักเองครับตามวิถีชาวบ้านของคนแก่บ้านนอกที่เขาเคยหมักไว้กิน ตามครัวเรือนนะครับเป็นยาระบายนะ ก็เลยเอามาลองผสมเหยื่อตกปลาดูว่าถือว่าได้ผลชัดครับวันนี้ ปลานิลกินกระจายเลย ผมก็จะมาใส่แทนน้ำเปล่าเลยนะครับ น้ำลูกยอเนี่ย ตอนนี้ลูกยอก็เริ่มได้ที่แล้วเริ่มเปื่อยแล้ว ผมก็จะเอาน้ำเนี่ยมาใส่ แทนน้ำเปล่าเลยน้ำลูกยอ คนไปกับเหยื่อเลยนะครับ เพราะผมต้องการเหยื่อที่เป็นเหยื่อแบบนวดนิ่มนะ ใส่ไปเลยอันนี้เหยื่อผมก็เหลือน้อยละใส่ไม่เยอะ ส่วนกากที่เหลือนะครับไม่ต้องไปทิ้งเอาไปปั่น ผสมกับลำหรือว่าอาหาร เหยื่อที่เราจะไปใช้ตก ต่อได้ครับ แล้วก็เขาไปเลย หืม แสบจมูกเลยครับ
กลิ่นนี้เตะดังทำหักนะครับ
อย่าไปสูดหายใจแรงนะครับ ถึงกับสมองฝ่อกันเลย อ่ะโอเคครับส่วนใครอยากได้ สูตรน้ำลูกยอนะครับ เข้ามาขอสูตรผมได้ครับทักเฟซตะวันต่อแสงมา สำหรับใครอยากซื้อผมไม่มีขายนะครับแต่ถ้าขอสูตรมาผมให้ได้ครับ เอาไว้กินก็ได้ครับสูตรนี้หมัก หมักไว้กินก็ได้ครับสำหรับคนที่ มีระบบปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายถ่ายยากธาตุแข็งพวกนี้ อยากระบายท้องถ่ายท้อง ทักมาครับเอาไว้กินได้เราจะไปใช้ตกปลาก็ดีครับ นั่นคันแรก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  ดูดีครับดูดีครับดูดีครับ เดินไปหน้าหน่อย เดินไปหน้าหน่อย นั่นแหละประมาณนั้นแหละ จะเอาใหญ่ขนาดไหนเนี่ย ได้ได้ได้ออกก่อน มาจะอ้วน
นู่นไงคันเล็กมันนะวางวาง
อืม เลือเลยดิ สู้ได้ก็ดีนะ โอ้โหเบลเลอร์เลย ไปกินได้นะจานอร่อยนะ เดี๋ยวลองเอาเป็นเมนู นี่ดูดิ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสองห้าสิบนาทีนะครับตอนนี้ปลาก็เริ่มกินห่างตัวแล้วแหละแล้วเราก็จะได้กลับกันแล้วครับ ว่า เหยื่อเราจะหมดแล้ว
ได้เวลานะครับ ที่ต้องกลับไปพักผ่อนนะครับ เดี๋ยววันหน้ามาแก้มือใหม่ครับ
ครับสำหรับผลงานของวันนี้ของเรานะครับก็ ปลานิลนะครับ ผมได้ตะเพียนมาตัวหนึ่งก็ถือว่าไซส์ใหญ่อยู่ ส่วนใครจะมานะครับหมายนี้ฝายตะจุ้ยนะ อยู่หลังโลตัสบ่อวินหลังหมู่บ้านนุชนาถนะครับ เอ่อ ส่วนเหยื่อปลาที่นี่นะครับ เป็นเม็ดโฟมก็ได้ไส้เดือนก็ดีนะครับไส้เดือนจะกินจัดหน่อยแต่เม็ดโฟมก็จะรอนานนิดนึง กินเหมือนกันแต่รอนานนะครับ ช่วงเช้าจะกินจัดเลย ยังไงก็ ฝาก กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรา นะครับอาจารย์มีอะไรจะฝากไหม
ก็ ฝาก คณะทุกท่านนะครับ ที่มาตกปลานะครับ แบ่งกันนะครับ แบ่งกันไม่ต้องแย่งกันนะครับ ของมันไม่มีเจ้าของครับ หมายนี้นะครับ ตกได้ทุกคนครับ แบ่งกันกินนะครับ ถือว่ามาร่วมสนุกกันนะครับ รักในการตกปลา อย่า หวง เพื่อนนักตกปลาด้วยกันครับ ฝากไว้แค่นี้ครับผม
ครับมาแล้วก็เก็บขยะกลับกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ